เอาไปให้ผัวค่ะ ให้ผัวค่ะ
ผัวเปิ้นนะ <laughs> กระตุ้นอารมณ์เพิ่มความกำหนัด
<laughs> ตื่นเต้นเป็นพิเศษ confirm ค่ะ หลายๆเสียงค่ะว่าสุดยอดมากๆป้าคะมานี่ค่ะ
confirm เนาะ อีหยังไงล่ะ
มะระค่ะ
เสี่ยวไปให้หยัง
เอาไปให้ผัวค่ะ
เอาไปให้หยัง
บำรุงค่ะ
บำรุงกำลัง
บำรุงกำลังค่ะ
เสียให้ผัวบำรุงกำลัง
ใช่ค่ะ
เฮ้ยหมากมะละนี่พี่น้องเบิ้งลูกแดงๆแตกๆนะพี่น้องไปเอาอยู่ใส่ไม้อีหล่ะพาไปเบิ้งดูเดี๋ยวสิ
มะระ ในป่าค่ะ
ปะหมาแม่พี่น้องอีหล่าสิพาไปเอาสมุนไพรบำรุงกำลังผู้ใดมีผัวบ่นั่นกะ <laughs> มาไปอีหล่าไป น้ำไปเบิ้งดู
นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ
ใส่
นี่ค่ะลูกเขาค่ะ
โอ้
นี่ลูกเหลืองๆเต็มเลยค่ะ
โอ้
มีเม็ดด้านในนะคะ
โอ้
นี
ปาดมาพ่อได้จังไดอีหล่ามาตาดีแท้ปาดทู
่ นี่ค่ะ
<laughs> มันแอบอยู่ยังไดเนาะเนี่ยตามหามาโดนแล้วบำรุงกำลังตัวนี้
นี่แตก
<laughs> เพิ่นยิ้มปุ้ยได้บ่ล่ะ
สวยมาก
<laughs> เพิ่นพ่อของดีสิเอาไปให้ผัวเพิ่นนะ <laughs> พ่อแล้วก็เจ็บที่ไหลอีหล่ะ
เดี๋ยวจะเก็บนะคะ
<laughs> เจ็บเลย
เก็บเลยค่ะ
ผู้ล่ะ
นี่หลายลูกเลยค่ะ
โอ้หลายหลายนี่เป็นป่าเลยนะพี่น้องหมากมะละขี้นกหรือว่าผักไส้บ้านเฮานั่นแหละนะครับ
ไส้ค่ะ
ผักไส้นะครับนี่ เบิ่งดูอีหละได้หลายบ่
นี่ค่ะ
โอ้ ผู้ล่ะ เบิ่งนะพี่น้องสังเกตดีๆนะครับเม็ดด้านในมันนะครับนี่สีออกแดงๆเลยแหละนะครับ
น่ารักมากค่ะ
สมุนไพรกระตุ้นอารมณ์เพิ่มความกำหนัดบำรุงกำลังได้ดีมากโดยที่เขาเอาเม็ดนะครับเฉพาะเม็ดที่มันแดงๆอย่างซี่นะเอาแต่เม็ดมันเนี่ยไปตากแดดก่อนตากแดดแล้วเอามา ทุบมาป่นหรือสิขั่วก้อนก็ได้นะครับ คล้ายๆว่าทำเป็นกาแฟเม็ดมะละขี้นกนะนี่แหละสุดยอดเลย <laughs> ใหญ่เว้าใหญ่เสร็จแม่นว่าอีหล่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วไปหาพ่อได้ยังไงก็
โดยบังเอิญค่ะ <laughs> บังเอิญค่ะก็
บังเอิญเนาะ ดีใจบ่ไปพ่อยังเสีย
<laughs> ตื่นเต้นเป็นพิเศษ
<laughs> มันสุดยอดอีหลีนะครับด้วยหมากมะละขี้นกเท่านั้นเองทำกินง่ายๆนะครับแค่เอาไปตากแห้งแล้วทุบหรือตำให้ละเอียดบดหรือไปคั่วก่อนก็ได้แล้วค่อยบดนะครับเรามาชงกาแฟเป็นกาแฟกินเพิ่มเติมรสชาติยังกะได้นะครับหอมหวาน
บทค่ะ
<laughs> แซ่บในอารมณ์
หลายๆคน confirm สูตรนี้ว่าดีเยี่ยมนะคะ ใช้ลูกของมะระเนี่ยค่ะ เมล็ดของมะระนะคะ ไปคั่วแล้วก็มาทำเป็นชาเป็นกาแฟดื่มนะคะ confirm สุดยอดมากๆค่ะ
ตามปกติถ้าเขากินลูกดิบ หรือว่าลูกอ่อนมันก็ป้องกันโรคเบาหวานได้ <laughs> มะระนี่มันดีอีหลีนะครับ ขอให้เป็นมะระขี้นก ต้นมะระขี้นกนี่มีประโยชน์ทุกส่วนนะพี่น้อง เพราะว่ามันกินได้ทุกส่วนนะครับบ่ว่า
ลูกอ่อน
หมากอ่อน ยอดใบได้เบิด ยอดนี่ก็เอาไปกินกับป่นกับแจ่วก็สุดยอดเท่านั้นนะครับ ผักริมฮั้วบ้านเฮาบ่ว่าเม็ดจังซี่ก็บ้า การันตีอีกทีด้วยล่ะ
confirm ค่ะ หลายๆเสียงค่ะว่าสุดยอดมากๆค่ะ
confirm เนาะ
สูตรที่แนะนำไปนะคะ
<laughs> เสียอีหล่าบ่ล่ะ ฮะ
<laughs>
ถ้าเสียก็ลองเบิ่งได้นะพี่น้องบ่เสียหายนะครับ เพราะว่าของเฮาบ่ได้ซื้อ แค่หานำสวนหรือว่าริมฮั้วมันก็พอแล้วมะระขี้นกเนาะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> เอาที่เก็บมาเยอะๆนี่สิเอาไปทำอีหยังอีหล่ะ
เอาไปตากแห้งค่ะ
แล้วเอาไป
เอามาบดค่ะ
มาบดแล้วมา
เอามาคั่วก่อนค่ะ คั่วแล้วเอามาบดค่ะ แล้วเอาทำชาให้
บด
คุณสามีค่ะ หรือว่าคุณผัวนะคะ
<laughs> นี่เจาะจงเจาะใจโดยเฉพาะเลยว่าสิ
นี่ค่ะ
ทำให้ผัวกิน
ใช่ค่ะ ชาสูตรพิเศษ เฉพาะอีสานบ่เจ้าเลยค่ะ
<laughs> ว่าแล้วได้บ่เสียเวลา เอาไปตากไปอีหล่าปะ
<laughs> ไปกันค่ะ
<laughs>